1. ท่าทีต่อสถานการณ์บ้านเมือง ที่ประชุมเห็นว่าระบอบทักษิณในฐานะตัวแทนของระบบเผด็จการทุนนิยมสามานกำลังใช้เสียงข้างมากภายใต้ระบบรัฐสภาที่ล้มเหลวเป็นเครื่องมือกินรวบประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ข้อ 2 กรณีร่างกฎหมายนิรโทษกรรมทะลุซอยถือเป็นเบ็ดเสร็จในการเปิดทางล้างผิดให้ตัวเองกลับมายึดครองอำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง 3. กรณีคำตัดสินเขาพระวิหารในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้เป็นบทพิสูจน์ว่ารัฐบาลชุดนี้สมคบกับระบอบทักษิณระบอบฮุนเซน ในการก่อกวนผลประโยชน์ทางด้านพลังงานและเอาอธิปไตยของชาติไปค้าขายเพื่อหาผลประโยชน์หรือไม่ มติที่ประชุม 1. ที่ประชุมใหญ่ ประชาชนที่มาในวันนี้ 1. สนับสนุนการชุมนุมเคลื่อนไหวของประชาชนทุกกลุ่ม ทั้งเครือข่ายนักศึกษาประชาชนโค่น ปฏิรูปประเทศไทยกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณชาวสวนยางภาคใต้กลุ่มพลังธรรมาธิปไตยและกลุ่มเคลื่อนไหวกรณีปราสาทพระวิหาร 2. กรณีวันดีเดย์หรือวันเป่านกหวีดชุมนุมใหญ่ ที่ประชุมกำหนด2ช่วงเงื่อนไขดังต่อไปนี้ 2.1 ทันทีที่มีการลงมติในวาระ3ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ถือเอาวันถัดไป เป็นวันเป่านกหวีดชุมนุมใหญ่ทันที โดยไม่ต้องรอการพิจารณาในขั้นสมาชิกวุฒิสภา หรือการลงมติจากวาระ3ถ้าที่ประชุมสสลงมติวาระ3ในวันที่7ให้ถือเอาวันที่8เป็นต้นเคลื่อนไหวใหญ่ทั้งประเทศรายละเอียดกำหนดอีกทีหนึ่ง 2หากผลการตัดสินของศาลโลกระบุว่าไทยต้องเสียดินแดนและอธิปไตยให้กัมพูชาที่ประชุมจะเป่านกหวีดเคลื่อนไหวชุมนุมใหญ่ทันที 3ในระหว่างรอวันดีเดย์เป่านกหวีด ให้แต่ละจังหวัดแต่ละภาค จัดกิจกรรมชุมนุมหรือรณรงค์เตรียมความพร้อมของประชาชนเพื่อเคลื่อนไหวใหญ่ รูปแบบเป็นไปตามความพร้อมและมติของจังหวัดหรือภาคแล้วแต่กรณี ข้อ 3ครับ